เห็นไหมคะว่าคาปูชิโน่ของเราหน้าตาน่าทานไหมล่ะ เห็นไหมคะว่าสีเข้มข้นนะคะถึงใจเลย แล้วก็ฟองนมสวยๆแบบนี้ ก็ทำให้เมนูคาปูชิโน่ของเรานะคะ complete หรือว่าสมบูรณ์แบบแล้ว เย้ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Center Frank นะคะ วันนี้นะคะเรามีอีกหนึ่งเมนูมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งเชื่อเหลือเกินนะคะว่าเป็นเมนูที่ขายดีตลอดกาลนะคะสำหรับร้านกาแฟนะคะ แล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบนะคะ กาแฟรับรองเนี่ยพลาดไม่ได้กับเมนูนี้นะคะ นั่นก็คือเมนูคาปูชิโน่นั่นเองนะคะ ความพิเศษของเมนูคาปูชิโน่อยู่ตรงไหนคะ ก็คืออยู่ที่ฟองนมเนียนๆนุ่มๆนะคะ on top บนแก้วกาแฟนั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะวิธีการนะคะ ตีฟองนมยังไงให้ขึ้นรูปสวยงามนะคะสำหรับเมนูคาปูชิโน่ค่ะ ในแก้ว สิบหก ออนซ์นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ นั้นเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากการสกัดช็อตกาแฟกันเลยนะคะ พอเราบดเมล็ดกาแฟเสร็จนะคะ ปริมาณที่เราต้องการก็เท่านี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ทำการเกลี่ยเมล็ดกาแฟนะคะ เราก็ใช้มากระลองในการเกลี่ยนะคะ แล้วก็หมุนลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็ใช้นะคะ tamper กดแล้วลงน้ำหนักไปพร้อมกันเลยค่ะ อ่าเห็นไหมคะว่าผิวหน้ากาแฟเราราบเรียบประมาณนี้เลย เห็นไหมคะ ควรจะเป็นแบบนี้นะ กาแฟนะคะ เราต้องทำการล้างหัวชงก่อนทุกครั้งเลยนะคะ เพื่อเป็นการล้างสิ่งสกปรกนะคะ ที่ตกค้างอยู่นะคะ อ่า อ่าเห็นไหมคะว่าน้ำกาแฟของเราไหลดีมากเลยนะคะ อ่าไหลเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นการรีดช็อตที่ดีเลยนะคะ น้ำกาแฟที่ดีเราไม่ควรที่จะไหลเร็วนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเพราะเราไหลเร็วนะคะ จะติดรสขมไหมนะคะ หรือว่าติดรสเปรี้ยวนั่นเอง โอเค พอเราได้ละ เดี๋ยวเราไปทำการใส่ส่วนผสมดีกว่าค่ะ อ่าพอเราได้น้ำกาแฟเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาเราก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็คือมีสีเข้มๆแบบนี้แล้วก็ครีมม่านะคะลอยอยู่บน on top แบบนี้เลยนะโอเค พอเราได้น้ำกาแฟนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ปริมาณน้ำกาแฟที่เราใช้นะคะ ก็คืออยู่ที่สองออนซ์นะคะจากนั้นเรามาทำการใส่ส่วนผสมที่เราต้องการลงไปเลยดีกว่านะคะโอเค เริ่มจากนะคะอันดับแรกเลยนะคะก็คือเราต้องใส่นะคะนมข้นหวานนะคะซึ่งปริมาณที่เราใช้นะคะอยู่ที่หนึ่งจิ๊กเกอร์นะคะซึ่งบอกได้เลยว่าจิ๊กเกอร์ตัวนี้นะคะสำคัญมากๆเลยสำหรับบาริสต้านะคะเพราะว่าสามารถวัดตวงได้เป็นอย่างดีนะคะไม่ต้องกะอีกต่อไปเลยนะคะเห็นไหมคะว่าเพื่อนๆไม่ต้องกะให้ยุ่งยากนะคะแล้วก็ไม่ต้องเล็งอีกนานเลยนะคะเพียงแค่เราเทนะคะลงไปให้พอดีนะคะเต็มจิ๊กเกอร์แบบนี้นะคะเราก็จะได้ส่วนผสมที่เราต้องการแล้วนะคะโอเคพอเราได้แล้วจากนั้นเราทำการเทลงแก้วเลยดีกว่าค่ะ อ่า เพื่อผสมให้เข้ากันนะคะ อืม อ่าเราก็คนให้เข้ากันเลยและอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะอย่าลืมเลยนะคะเครื่องมือนะคะที่ช่วยผ่อนแรงเพื่อนๆได้มากๆเลยนะคะนั่นก็คือตะกร้อตัวนี้นั่นเองนะคะเพราะว่าสามารถที่จะทำละลายนะคะของเหลวต่างๆนะคะได้เป็นอย่างดีนะคะในเวลาอันรวดเร็วเพื่อนๆไม่ต้องใช้ช้อนนะคะให้เสียเวลาในการคนเพื่อนๆเคยสังเกตไหมว่าเพื่อนๆใช้ช้อนในการคนนะคะกว่าจะคนละลายได้มันต้องใช้เวลาเป็นนาทีนะคะแต่ตัวนี้นะคะเพียงแค่เราคนลงไปแค่นี้ค่ะเพียงแค่สองวินาทีนะคะสิ่งต่างๆก็สามารถละลายได้เรียบร้อยแล้วค่ะอย่าลืมนะคะใครที่ยังไม่มีแนะนำเลยนะคะไปหาซื้อได้เลยนะคะหลังจากที่เราใส่นมข้นลงไปแล้วนะคะจากนั้นเราก็ใส่ส่วนผสมที่เราต้องการลงไปเลยนะคะส่วนผสมที่เหลือนั่นก็คือนมสดนั่นเองนะคะเพราะว่านมสดเนี่ยจะช่วยชูรสชาติความเป็นกาแฟนะคะให้ละมุนมากยิ่งยิ่งขึ้นนั่นเองอ่ะเราเทลงไปเลยนะคะปริมาณที่เราต้องการเนี่ยก็คือเทลงไปให้ถึงหกออนเลยนะคะ อ่าเท่านี้นะคะจากนั้นเราก็ทำการคนนะคะ ให้เข้ากันเห็นไหมคะแค่นี้เราก็ได้เมนูกาแฟคาปูชิโน่นะคะที่หน้าตาน่าทานขนาดนี้เห็นไหมคะว่าสีของกาแฟเราเข้มข้นขนาดไหนอ่าเห็นไหมคะ ประมาณนี้เลยพอเราได้ส่วนผสมทุกอย่างลงตัวแล้วนะคะจากนั้นเราพักไว้ก่อนแล้วเรามาเริ่มทำการตีฟองนมดีกว่าค่ะเพราะว่าหลายๆคนนะคะก็ถามกันเข้ามาเหลือเกินนะคะว่ามีวิธีการตีฟองนมยังไงบ้างนะคะให้ฟองโฟมนะคะเนียนนุ่มหน้าตาน่าทานนะคะเรามาเริ่มตีฟองนมกันเลยดีกว่านะคะ อ่าแค่นี้เราก็ได้นะคะฟองโฟมนะคะสวยงามขนาดนี้เลยนะคะรู้ไหมคะว่าเทคนิคนะคะในการที่จะตีฟองนมให้ขึ้นนะคะเราควรที่จะแช่เย็นนะคะหรือว่าอยู่ในอุณหภูมิที่เย็นจัดๆนะคะก็จะทำให้การตีฟองนมนะคะเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยค่ะพอเราได้ฟองนมเรียบร้อยแล้วจากนั้นเรามาทำการเทคาปูชิโน่ลงแก้วแล้วก็มาดื่มกันดีกว่าค่ะพอเราตักน้ำแข็งเสร็จนะคะจากนั้นเรามาทำการเทคาปูชิโน่ลงแก้วดีกว่าค่ะ เย้ว้าวคาปูชิโน่ของเราเห็นไหมคะว่า สีสวยเข้มขนาดนี้เลยมาเข้มข้นมากๆเลยนะคะรู้ไหมคะว่าเราสามารถสังเกตได้เลยนะคะว่ากาแฟนะคะจะเข้มข้นขนาดไหนเราสามารถสังเกตได้จากสีของกาแฟเห็นไหมคะว่าลามเข้มข้นแบบนี้เลยน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะกาแฟเรียบร้อยแล้วจากนั้นเรามาทำการเทฟองนมนะคะตบท้ายให้กับแก้วคาปูชิโน่ของเราดีกว่านะคะอ่าเรามาเทฟองนมกันนะคะเห็นไหมคะว่าฟองนมของเราว้าวฟองนมสวยมากๆเลยนะคะเนียนนุ่มแบบนี้เลยนะคะ อ่าเห็นไหมคะว่าหน้าตาน่าทานขนาดไหนล่ะเนียนนุ่มมากๆเลยนะคะโอเคเทลงไปเลย เห็นไหมคะแค่นี้เราก็ได้เมนูคาปูชิโน่นะคะแสนชื่นใจแล้ว เห็นไหมคะว่าคาปูชิโน่ของเราหน้าตาน่าทานไหมล่ะเห็นไหมคะว่าสีเข้มข้นนะคะถึงใจเลยแล้วก็ฟองนมสวยๆแบบนี้ก็ทำให้เมนูคาปูชิโน่ของเรานะคะ complete หรือว่าสมบูรณ์แบบแล้วเย้ ส่วนรสชาติจะเป็นยังไงนะคะเราต้องมาทำการชิมเลยดีกว่าค่ะ อืม อืม ว้าวกาแฟของเราเนี่ยหรือว่าเมนูคาปูชิโน่ของเรานะคะเข้มข้นถึงใจมากๆเลยนะคะบวกกับฟองนมของเรานะคะที่เนียนๆนุ่มๆนะคะบอกได้เลยว่าว้าวแค่ดื่มไปแค่คำแรกนะคะก็ประทับใจมากๆเลยนะคะสำหรับเมนูคาปูชิโน่นะคะในสูตรของ Center Frank เห็นไหมคะว่าทำไม่ยากเลยนะคะเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะแถมรสชาติก็อร่อยนะคะอ่าส่วนวันนี้นะคะแอนก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะกับเมนูคาปูชิโน่นะคะที่เรามาแบ่งปันสูตรดีๆนะคะให้กับทุกร้านเลยค่ะส่วนวันนี้นะคะเราก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับเมนูคาปูชิโน่เย็นนะคะในแก้วสิบหกออนซ์นะหรือว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะเป็นเมนูเกี่ยวกับอะไรกันบ้างนะคะฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะที่ช่อง Center Frank นะคะแล้วเราก็จะมีเมนูดีๆนะคะคลิปเด็ดๆมาฝากให้กับเพื่อนๆในทุกๆวันเลยนะคะส่วนใครอยากได้เมนูไหนนะคะหรือว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรกันบ้างคะที่อยากให้แอนมาแบ่งปันนะคะก็สามารถคอมเมนต์นะคะได้ใต้คลิปเลยนะคะส่วนวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะส่วนวันนี้ไปแล้วกับเมนูคาปูชิโน่เย็นกับแก้วสิบหกออนซ์เย้